สาเหตุขององค์การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพ.ศ. ศาลา สองพันสามร้อยสิบ ให้แก่พม่านั้นมีหลายปัจจัยร่วมกัน ทั้งทางด้านภายในของอาณาจักรเองและปัจจัยภายนอกจากพม่า ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ ปัจจัยภายในภายในกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง ความแตกแยกทางการเมือง ขุนนางและชนชั้นปกครองขัดแย้งกัน แย่งชิงอำนาจกันอย่างรุนแรง เช่นการเปลี่ยนแผ่นดินบ่อยครั้งหลังสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคต ขาดผู้นำที่เข้มแข็งและได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย สอง การทุจริตและการเสื่อมของระบบราชการ ขุนนางบางกลุ่มมุ่งหาผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่สนใจบ้านเมือง ระบบราชการอ่อนแอขาดความสามัคคี สาม เศรษฐกิจและการทหารอ่อนแอ เกิดปัญหาเศรษฐกิจการเก็บภาษีไม่ทั่วถึงขาดรายได้รัฐ กองทัพไม่เข้มแข็งขาดการฝึกฝนมีจำนวนน้อยและขาดการเตรียมพร้อม สี่ การป้องกันเมืองไม่ดีพอ กำแพงเมืองทรุดโทรมและไม่มีการซ่อมแซมหรือเตรียมพร้อม ขาดยุทธศาสตร์รับมือการรุกรานจากภายนอก ปัจจัยภายนอกการรุกรานของพม่า หนึ่ง พม่ามีผู้นำที่เข้มแข็ง พระเจ้ามังระ หลังจากเสียเมืองมาหลายครั้งพม่าภายใต้พระเจ้ามังระจึงเตรียมการรบอย่างจริงจัง ส่งแม่ทัพเก่งเช่นสุริเยนตระมังสอเนเมียวสีหบดีและมหาอุปราชา สอง พม่ายกทัพมาหลายด้าน พม่าส่งกองทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาหลายทาง ทั้งจากเหนือและใต้ทำให้ยากต่อการป้องกัน สาม การล้อมเมืองที่ยาวนาน พม่าล้อมเมืองอยู่นานหลายเดือนตัดเสบียงและเส้นทางติดต่อทำให้ประชาชนและทหารภายในกรุงอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ สรุปโดยรวมการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเป็นผลมาจากความอ่อนแอภายในประกอบกับความเข้มแข็งและยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพของพม่า ซึ่งนำไปสู่การล่มสลายของราชอาณาจักรอยุธยาในปีพ.ศ. ศาลา สองพันสามร้อยสิบ ถือเป็นการสิ้นสุดของยุคกรุงศรีอยุธยาและนำไปสู่การสถาปนากรุงธนบุรีโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในเวลาต่อมา